สวัสดีต่อจากคราวที่แล้ว <laughs> ลูกยังกินนมไม่หมดเลย
มา สวัสดีครับ ต่อจากตอนจบตอนที่แล้วผ่านไปแค่
เริ่มครับ ใช่ครับ
ห้าวินาทีเอง
<laughs>
เดี๋ยว อ่า เรามาเริ่ม reaction ตอนที่เจ็ดกันต่อเลยเนาะ
ครับ เริ่มเลยครับ
มามาออกเดินทางตามหานามิกัน
ใช่แล้ว
มันมีโลมาด้วย
ใช่โลมาหรือเปล่านะ
โลมาดิ เสียงไงเงียบเงียบ
อ๋อโลมาโอเคโอเคโลมาก็โลมา
Five degrees starboard.
Yeah.
จะไปถึงไหมเนี่ย
Starboard, Captain Shitastic.
Thought clowns were supposed to be funny.
What was that? Why don't you say it to my face?
Clown is supposed to be funny ตลกว่ะ
I know Luffy made a deal.
A beautiful, talented woman does not choose to ally herself with a pirate like Arlong. Nami clearly needs to be rescued.
Her tattoo says different.
Yeah, well, tattoos don't tell the whole story, and like any woman, she is a mystery to be unraveled.
Nami made her choice.
ตีกันแล้วว่ะ
You don't know why.
The only thing I want to hear from you at the dinner special. You don't know Nami.
Sounds like you don't know her very well either, Mosshead.
I'm sure Nami has her reasons.
ตีกันแล้วว่ะ
มาถึงก็ทะเลาะกันเลยวะ
เออแต่ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้แหละ
Whatever choice she makes, I just need to hear it for myself.
เออ อันนี้คำพูดนี่ถูกต้อง ก็คือต่อต่อให้แบบสองคนนี้ทะเลาะกันยังไง คือลูฟี่จะเป็นคนกำหนด direction
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นกัปตันถูกปะล่ะเออซึ่งมันโอเคแล้ว
ดีดีแสดงให้เห็นความเป็นกัปตันของลูฟี่บ้างก็ดี
ซึ่งมันต้องมีแหละ
ใช่
มาแล้วนี่ไง อันนี้เป็นของนามิ
พลองพลองแหละ
ส้ม
ขนส้ม
ใช่เขาต้องเป็นสวนส้มนะ
มาแล้ว
ย้อนแล้ว
ย้อนถึงนามิเด็กเลยว่ะ
นามิจิ๋ว
น่ารักจัง
กับพี่สาวเขา
โอ้พี่ แต่ถ้าจีจำไม่ผิดพี่เขาก็สีนี้นะผมอะ
ผมฟ้าใช่
ผมฟ้าเลย
ใช่
ในการ์ตูนก็ผมฟ้า
ใช่ รู้ตัวเขาเท่มาก
แต่จริงๆเขาเขาต้องเป็นทหารเก่านะ
อืม
นี่ไงไอ้จุ๊บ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 ปากใหญ่
five hundred.
พอเป็นอาลองแล้วทำไมต้องแรปเปอร์เลยวะ ดนตรีแรปเปอร์
หมู่บ้านนามิมันกลายเป็น
เป็นฐานใช่
เออฐานของมนุษย์เงือกโอ้แต่แบบว่าทำดีจังเลย
เมคอัพดีเนาะ
เออ
เหมือนนั่งดูเรื่องแมนดาโลเรียนอะ
เออ
เอเลี่ยนจะเยอะ
จริง
The matter can't count any higher than five.
นามิผู้ถมถุยตลอดเวลา
เฮ้ยโมโหแล้ววะ
อ่า
All in.
โอ้ยอันนี้โป๊กเกอร์นี่หว่า
หรอ
Right, game's over.
ต้องมีคนมาห้าม
Nami, Arlong wants a word.
Sorry,
เมคอัพคนคนนี้เขาดูพูดยากมากจริงๆนะ
I'll be back for the rest of your berry later.
ดูอ้าปากไม่ค่อยออก
ใช่ กลุ่มโคตรเถื่อนอะ
จริง น่ากลัวมาก
ใช่ กลุ่มดูคนเถื่อนโคตร
เออ
แม่งซ่อนไพ่นี่หว่านามิ
ก็โกงอะแหละ เออ อ้าว
เอ้า
ตัวว่ะ
บักกี้มาอยู่ที่นี่เหรอ
ตัวบากี้มาอยู่นี่
เอามายิงเล่นด้วยนะ
เออ มาคิดดูกระจอกไปเลยเนาะ
มันก็กระจอกนะ ปกติมันต้องกระจอกแหละ
เศร้า
We may not have much, but we have a roof over our heads and we love each other. That's what makes us a family.
No, we're not a real family. No, Jika's not my sister, and you're not even my mom.
เฮ้ยเขาเขาตบตบด้วยเหรอ
เหมือนจำได้ว่าตบนะ
แต่ว่าโหดจัง
ตบตบ
จิตใจอ่ะ
แต่นามิก็พูดแรงนะ หมายถึงว่าในการ์ตูนตอนที่อ่านจำได้ว่านามิพูดแรงมาก
ก็พูดแรงเหมือนกัน เสียใจอ่ะ
แต่ว่านามิเป็นเด็ก
อืมก็เป็นเด็กอะ
แต่ปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะกับการที่เด็กขโมยของอะเออเหมือนเป็นโรคจิตเภทหรืออะไรสักอย่างหรืออะไรหรือเปล่านะ
ไม่หรอกเขาแบบขาดความยับยั้งไงเด็กไง
อ๋ออาจจะแบบเรียกร้องความสนใจด้วย
ใช่เรียกร้องความสนใจ คุณเมเบลคิ้วโก่งมากเลย
โอ้ยจอตอนเจอตอนโตขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ในการ์ตูนอะ
อืม
ในการ์ตูนอะไออะไรนะพี่มันอะอุ้มอะนามิไว้ นามิยังเป็นทารกอยู่เลย
อ๋อเหรอ
อุ้มแล้วร้องไห้
อืม
ยืนอยู่กลางอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สมรภูมิอะแหละ
อืม
It was the right thing to do.
นั่นก็ทำยากอะทำยาก
I know you'll do the right thing too.
เหมือนหาเรือไล่ตามลูฟี่แบบ
อืม
ติดๆเลย
We'll be right with you.
ลุงก้าวเขาว่างเนาะ
อืมไม่มีอะไรทำนะ
มาลั่นตามจับ ตามจับหลาน
My dad used to eat here all the time. Not that he ever took me, but
โคตรเศร้าอ่ะสงสารฮอมเมโป้อ่ะ
ตกอับตกอับพ่อติดคุกไป
ไม่คือแบบพ่อตอนพ่ออยู่ก็ไม่ไม่ได้รักอ่ะ
พ่อไม่ได้รักมา
Marines. Not if I said more that.
หนูรักนะมามารักหนูนะ
A little late to the party, aren't we?
ขาใหม่แล้วเป็นขาเหล็กแล้วไม่ใช่ขาไม้แล้ว
What happened to the infamous Red Leg Zeph?
But how about a meal on the house? I got a dozen T-bone steaks in the busted cooler. It'd be such a shame to let all that delicious marbling go to waste.
We're not here for a meal. We're here for information.
That steak.
Medium rare?
More rare than medium.
ไป
อ่ะ
ทำไมวะ งง ไม่ค่อยเข้าใจคำพูดสองคนนี้ มันมีอะไรแอบแฝงวะ
มันอาจจะมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
อืม
หรือลุงก็แค่หิววะ
เออลุงบอกใบ้อะไรหรือเปล่า
ลุงบอกแค่หิวแหละ
ลุงเชฟบอกใบ้อะไรหรือเปล่า
เขาลุงก็แค่บอกว่าตู้เย็นพังเดี๋ยวนี้มันจะเน่า กินไหมสเต็กอะ
ลูกป้าดูชุดแต่ละคนนี่เริ่มเหมือนในการ์ตูนเลย
เอองงงงงงทำไมบ้านกลับหัววะ
เพราะว่าโดนถล่มไปแล้ว
อืม
โดนถล่มไปแล้ว
Maybe I should head back and make sure that Mary's secure. Arlong did this.
Hey, shithead. I think we can all agree that Arlong's a bad fish, but why don't we quit lollygagging and get my body back?
Pipe down in there.
Or what? You gonna whip me up a souffle?
How about you take it for a while?
New guy carries a clown head.
เซ็ง
เซ็งเลย เด็กใหม่ต้องถือหัวตัวตลกว่ะ อ๋อป้าก็นึกว่ามันถือกระเป๋าอะไรทั้งเรื่อง
หัวบากี้
Please,
เป็นหัวบากี้เหรอ เพิ่งรู้
We don't have much time.
ไอ้ ที่จริงคุณลุงคนนี้ บนหัวมันต้องมีใบพัดเพื่อมีไกลหันลมไม่ใช่หรอใช่ไหมเออ
มีกังหันลม ใช่แล้ว
Is it enough?
เพราะว่ากังหันลมทำให้นามิตอนยังเด็กหัวเราะ
เหรอเอ อ
Time to get some more.
เขาก็เลยติดไว้ตลอด
No.
ดีจัง
You don't.
มาแหละพี่โมโหมาก
จ๋า
ไม่เห็นต้องหยาบคาย
งำงำว่าแต่บาดแผลลุง
Got something for me?
เหมือนเหมือน
เป๊ะๆเลย
Something for me?
นี่ไงนี่
นี่ไงย้อนแล้วตอนเด็ก
หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านชาวบ้านชนบทมาก
ๆนี่ครับเอาหนังสือมาคืนนี่ไงแม่สอนให้เอาหนังสือมาคืน
ๆอ๋อ
ไม่ขโมย
Sorry I took the math book. Thank you, Mister Genzo.
You did the right thing, Nami.
แต่ถ้าลุงมีเขาเรียกอะไรกังหันลมติดไว้ตั้งแต่แรกก็คงตลกนะ
เหรอตะกี้ไม่มีเหรอป้าเห็นก้านๆอะไรที่หัวเขา
ไม่มีอ๋อนี่ไงมีเขาออก
มีเห็นไหม ลุงก็มีกังหันเลยไหม
แสดงว่าเขาออก
เออถ่านเรือมาแล้วอ่ะ
ทหารเรืออะไรอาลง
เฮ้ย อาลอง
This town belongs to me!
ลุง โคตรร็อก
ฮิปฮอปอ่ะ
ฮิปฮอปอ่ะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เลกเก้โคตรๆไปแล้วป่ะ
เออฮิปฮอปฮิปฮอปปล่อยกัน
ลุงเกนโซใบพัดเออ <laughs> คนนี้ก็บ่นไม่หยุดเลย
ทำบ้านทำบ้านนี่คือการแสดงศักยภาพอ่ะ
ไม่มีอะไรทำความบ้านเล่น
ความบ้าน
กูเลยเชื่อ
แสดงให้เห็นไปว่าเราอ่ะ
ความบ้านได้
ความบ้านได้
แต่ทำอื่นไม่ได้
บ้านก็ดูไม่ได้หนักนะ
เออ ลุงเกนโซ
อ๋อนี่ไงลุงก็เลยเอาออกเพราะโกรธนามิ
เหรอ
อืมลุงก็เลยเอากังหันออก
เขากลัวเขากลัวเพื่อนเขาลำบาก
Arlong.
ใช
อืม
I conned you into getting it for me.
่
And you bought it. I was never part of your stupid crew.
เขาต้องการจะไล่ไปแหละ
อืม
เพื่อไม่ให้มาแบบว่ามาลำบาก
ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจ
I don't mean that.
แต่ลูฟี่รู้ทันหมด
Take the rest of these clowns and sail away from here. I never want to see you again.
ใครก็รู้อะตั้งแต่ตอนที่นางออกมาเองแล้วช่วยลูฟี่ไว้แล้ว
แต่เขาแสดงดีนะ
อืม
ดูก็รู้เลยว่าหน้าเขาโกหกเลยแก
อืม
<laughs> คือรู้เลยว่ามัน
ว่าโกหก
Okay, that went about as bad as it could. So, back to the boat before the fishmen find us. Sail the hell out of here. <laughs> Okay.
There's something else going on here.
เห็นไหม
I think she was very clear she wants us to leave.
You don't know women. They never say what they mean.
Tell me again why the cook gets to have
Don't you guys get it? She's one of them. She's a bad guy. The villagers are terrified of her.
Not all of them.
ไปไปถามลุงเฮลิคอปเตอร์กัน
Hey!
อืม
Scar guy.
สกากาย
สกากายว่ะ
ไปถามพี่สาวเขานู่น
เออ
แล้วมึงก็จะโดนด่า
ใช่แล้วดูพี่สาวเขาพร้อมจะด่ามาก
ขี้โมโหมาก
เออพร้อมจะด่าว่ะ
โอ้โห
I think I got more missing the ocean.
อุซบแม่งเหนื่อยละยังเดินมาไม่ถึงไหนเลยโหไรส้ม
Bring the boat
โคตร กว้าง
มันกว้างอะ
Don't want to walk all the way back.
ฉากสวยเชียฉากบอยแบนด์มาดูดิ
จริง
อู้ใจเย็นๆค่อยกินลูก
เขาเล่นล่ะ
เออเล่นขวดนมแล้วเออ
ไม่ยอมกินให้หมดแล้วเล่น เคี้ยว
Whoa! Turn around and leave.
ขี้โมโหจริง
Now.
That's what I've been saying.
Hey, I saw you earlier. Think maybe you and I have something in common.
หลายคนบ่นเรื่องน่ะน้องคนนี้ นะ
I've got the gun,
แต่จะชอบเขานะ
อะไร
เขาดู
and you're standing
ก็แสดงดีนะ
สวยนะ
with it. What could we possibly have in common? Let's start with Nami.
How about a meal?
What?
An exchange of sorts
นี่
for your valuable time and information.
ดูดนตรีดิ
อืม
You cook?
He's a waiter.
He's the best cook in the East Blue. You never tasted anything better in your life. Usopp's word.
โคตร
ขี้โม
ขี้โม มากขี้โมดิสกา
Ain't got much to cook with.
Ah, you'd be surprised how much I can make with very few ingredients. Come on, what do you say?
ชอบเสียงเนียง นะ
We have a little dinner,
ทำอย่างนี้ก็จีบสาวได้ไปแล้วซันจิอะ
a little conversation.
ในการ์ตูนอะ
จริง มันอบอุ่นไง
Fine.
เออ
แต่ ผู้ชายขี้หลีเป็นผู้ชายอบอุ่นนะ
But they did it dessert.
เออแต่ที่ผ่านมามันดูเหมือนชีกอไงเพิ่งจะมาดูเหมือนเป็นผู้เป็นคนก็ตอนอีอะไรนะ
ในซีรีส์ไงในซีรีส์
เออก็ก็ตอนน้องน้องสามตา
น้องสามตา
พุดดิ้งอะเออ
พุดดิ้งพุดดิ้ง
ก็เพิ่งมาดูเป็นคนเป็นผู้เป็นคนก็ตอนนั้นนะ
จริง
นอกนั้นนี่คือชีกอจ้ามันจะไม่บูดเขาแค่มาบอกว่ามันอาจจะ taste bad อะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอทำไมเขาแปลว่า
อืม
You could just serve whiskey.
บูดวะ
ก็มันก็บูดนั่นแหละมันบอกมัน about bad ไงก็เป็นมันจะไปในทางที่แย่ลงนะผมก็บอก
เออ เออบูดมันคือกินไม่ได้แล้วไงสำหรับเจอะ
เออ
เออเออแต่
เออ
taste bad คือมึงยังกินได้แต่มันไม่อร่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อร่อยแล้วอืม
เออแกงฮิปฮอปอ่ะ
ทำไม ทำไมมนุษย์ปลาต้องเป็นฮิปฮอปด้วยวะ
ไม่รู้
มันมนุษย์ปลามันเป็นอะไรกับทาวิสคอตวะ
ไม่รู้รู้แต่ว่าก็เจ๋งดีนะจุ๊บจุ๊บอ่ะ
จุบจุบ
จุ๊บจุ๊บ
เด่นเหลือเกินจุบจุบ
เด่นมากโอ้โห
อู้
จุ๊บจุ๊บอ่ะ
จุบจุบเท่ว่ะ
เออเท่ว่ะ
ไม่มีอืดด้วยวะ
ใครมาวะ อ๋อทหารเรือมา
พี่หนุ่งมา
อ๋อ อืม
Captain Azumi.
อะไรเนซุมิอะไรอย่างเนี่ย
อื
Pleasant surprise.
ม
อืม
Always good to catch up, Arlong. Although, I hear troubling news from Gosa.
อืม
Seems they've recently been raided by pirates.
เข้าหูอะน่ารัก
ก็เข้าไปเนซุมิไงหนู
เออ
There are other reports as well
อ๋อเหรอ มันแปลว่าหนูเหรอ
เนซุมิแปลว่าหนู
about fishmen stirring things up around the Konomi Islands.
อ๋อเหรอ
Nami, join us.
ตึงแล้ววะ
ทำไมไม่ทำไมอาลองถึงให้วะคือแบบ
เขามาเก็บสวยไง
มันก็ใช่แต่แบบว่า
แต่มัน
ถ้าเจออย่างนี้มันก็คงโมโหนะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นมันยังมี bounty อยู่ไงมันก็เลยต้องทำอะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวก่อนที่มันจะก่อตั้งกลุ่มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะโดนปราบซะก่อนเลย
อืมแต่ทันจีทำอาหารอร่อยมากเลย
ใช่
ดูกินอร่อยเชียวแต่ที่เห็นนะมีแต่ถั่วงอกนะในจาน
มองไม่เห็นเลยเห็นเป็นคร่าวๆแต่เขาบอกแล้วไงว่าเขาบอกแล้วในครัวเขาไม่ค่อยมีอะไรไงเขาจน
เข้าใจ
First, we really need to know about Nami.
นะว่าคุณเบลเมลก็เก่งอยู่นะ
อืมโอ้ก็เขาเป็นทหารเรือเก่าอ่ะ
อืม
อ๋อเขารู้จักกัน
Tribute is a hundred thousand
ก็ดูดิ
per adult.
อ๋อไม่รู้จักกันเหรอ
Go fetch it.
แค่มาขอเงิน
อ๋อทำไมมันไม่เห็นว่ามีข้าวสามที่วะ
อืมแต่มันก็เห็น
อ๋อนี่ไง
แต่มันเห็น
I have two daughters.
You'll have to pay for them. Fifty thousand berry each.
I gave you everything I had.
Too bad for you. It ain't enough.
Don't you hurt her! Mom!
Oh, it's a family reunion. The little humans, so precious. Precious.
อันนี้คือเขาต้องเปลี่ยนเสียงอาลองเหรอทำไม
ทำไม
เสียงมันดูแปลกๆเนาะ
เสียงเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเสียงมันต่ำๆเขาน่าจะดัดหรือเปล่า
อืม
ไม่ แน่ใจ
Will you take it as tribute for my daughters?
No, Mom, you can't.
You understand what you're saying?
I do.
No, Mom! Why didn't you just lie?
อ๋อแล้วเดี๋ยวตายเหรอ ตายเปล่าวะ
Because you are my daughters.
เบลเมลตายแต่ไม่รู้ตายเพราะอะไร
And I would never deny that.
จำไม่ได้เหมือนกันในการ์ตูนอ่ะ
อืม
You deserve to live full and happy lives. I'm sorry I couldn't do more for you. Buy you nice things or cook you nice meals. I'm sorry I wasn't a very good mother.
No. No, don't say that.
แต่นามิก็ I volunteer
อ่ะ
Mom, no.
มันคือเกมบอก
Mom, no, no,
วาเลนเทียง
no.
I volunteer
Nami, Michiko, I love you girls.
เพราะมันยิงต่อหน้าเด็กเลยเหร้อ
โอ แต่อารมณ์มันก็โหดอยู่แล้วนะ
เอาลองมันโหดจังวะ
อืม
ใจร้ายอ่ะ
ประเด็นคือนามิยังทำใจไปเป็นพวกมันได้ไงวะแม่งแต่ว่านามิคงไปช่วยแหละเพื่อช่วยหมู่บ้าน
ช่วยหมู่บ้านมันสละ
Wait, Nami's working for the pirate that killed your mother?
ไอ้ไอ้ เรื่อง ร้องไห้ซัน จิเอง ทำเป็นขึงขังสู้เขาก็ไม่ได้
ลูฟี่ พอขึงขังแล้วน้องดูไม่ขึงขังเลย
มันดูเหี่ยวๆเนาะ
ปัญหาของน้องคือแบบ เวลาน้องโกรธมันดูแบบไม่ไม่โกรธอ่ะ
มันดูมันเด็กมันดูเด็กมากเลยน้องมันเด็ก
เพราะว่าดูเป็น พอน้องเขาหน้าตาบุคลิกเขาดูอารมณ์ดีอารมณ์ดีพอเขาโกรธแล้วมันดูไม่ซีเรียสอ่ะเออ
อืมเขาเด็กเด็ก ก็มันก็เหมาะกับเป็นลูฟี่อ่ะ
อืมไม่แต่ลูฟี่เวลาในการ์ตูนอ่ะโกรธจริงนะโกรธแบบโกรธแล้วก็ดูแบบ
อืมน่ากลัวตาแข็งๆอืมใช่
โมโหแบบจริงจัง
The world government has worked very hard to foster
สั่นแล้วสั่นแล้วดู
better relations between our people, to keep the peace.
บี
A fishman
แต่ยังถือเงินอยู่เลยนะ
is one of the warlords of the sea.
เออ พยายามพยายามอยู่พยายามอยู่
Jinbei is a fool! A government dog to an
ไง
inferior master.
อ๋อ
I serve no man.
Perhaps I was a bit hasty. I can accept the terms of our usual deal.
กลัวกลัว
คืนเงินได้ปะ
กลัว
กลัว
Yes. You're smarter than people give you credit for.
กลัวกลัว
ไอ้สี่คนข้างหลังดูไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนาะ
What about it?
ใช่ดูไม่ค่อยกลัวเลยนะ
เออเสียใจจัง
เออ
ควรกลัวไปด้วยกันนะ
ไหนๆก็กลัวแล้วก็กลัวกันหน่อยได้ไหม
Hundred million berry.
อืม โอ้ค่าไถ่หนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ
อืม ค่าไถ่หมู่บ้านเนาะ
You've been holding out on me.
I stole that money fair and square. Now, are you ready to honor our agreement?
Bring the money to me by sunrise.
Must have been hard growing up with a dad like Axan Morgan.
I am nothing like that straw hat.
Fellow with a straw hat came through here the other day.
Do you know where he was heading?
อ้าวลุงมึง
อ้าว
I might. What's it worth to you?
ปากมากซะละ
เงิน
And then the creature
เงิน
turns towards me, flaring its tusks.
เวรกรรม
The last of the wild boars
จริงๆกล้ามาถาม ผิดคนเหรอ
ที่ จริงต้องไปถามบาร์เทนเดอร์
of Jaya.
เออ
Two days.
อ้าว
คาบข่าวมาบอกเรา
ปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
กราฟหันไปบอกมึงเหม็นเหล้าจังวะ
Thank you for the meal.
<laughs>
นะรู้ละ
Have the navigator set a course immediately
บาร์เทนเดอร์
for the Konomi Islands.
Aye, sir.
Go.
เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันแน่เลย
อืม
You have to know when it's time to let
เรียกกันสีมาก
Change is coming whether you want it or not. It's their turn now.
แหม ต้องบอกว่า
See about that.
โรเจอร์มันมอบตัว
เขาป่วยไงเขาเลยมอบตัว
จะไปกลัวอะไรเขาเขาเขาไม่ยอมให้จับแล้วก็ไม่ได้จับหรอก
แต่แต่เขาก็กลัวไงเพราะเขารู้ว่าทหารเรือก็มีกำลังเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เอ้า
รำคาญบอก
เป็นเพื่อนกันซะละสองคนนี้
Yeah, I'm gonna go get some air.
Can you just be quiet?
Ah, oh, come on. Where's the fun in that? Do you really think your little toys can get through the skin of a fishman?
ชอบตาเขาตาเขา ไม่ ใส ตาเขาใสเลย
ใช่
These are smoke bombs.
เพราะว่ามันมีเสน่ห์มากเลยนะบักกี้คนเนี้ย
จริงจริง
Makes me think of how long it's been since I've had any smoked fish. Maybe if you guys had some extra, please?
ด้วย
นี่ไงหลุมศพคุณเบลเมียวอ๋อเขาฝังไว้
ฝังเงินไว้ที่หลุมศพแม่เหรอ
แถวแถว หลุมศพแถวแถวแล้วน้องก็จะโดนตำรวจยึดเงินไปแน่ๆเลยเหมือนประเทศแถวนี้เลย
ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
นี่ไง
How dare you? It's not enough that you're working for our mother's killer, but now you're desecrating her grave too? No, Chico.
คันจมูก
No, Chico, wait, wait!
It's not what you think.
You have no idea what I think.
ก็บอกไปดีว่ามันคืออะไร
A shame to break up this touching scene.
มาแล้วทหารมา
อ้าวมาแล้วว่ะ
Pirates are stashing their plunder in this area. You two wouldn't know anything about that, would you?
นี่ไงโดนขโมยเงินแน่ๆเลย
ชัวร์
That's obviously been stolen. By the authority of the Marines and the world government, I'm going to have to confiscate it.
No, no, you can't do that. It's mine.
A hundred million berry. And where would you get that much money?
How did you know it was a hundred? Arlong put you up to this, didn't he?
I, I don't know what you mean. Watch yourself, or we'll take you into custody as well.
No! You can't do this.
หรอแล้วเอาไปจริงๆเหรอ
อืม เดี๋ยวเราต้องหาเรือยึดไป เงินน้องหามาตั้งหลายปี
ก็หามาตั้งแต่เด็กนะเด็กจิ๋วอะ
น้องอุตส่าห์ไปขโมยมา
ไม่แล้วว่ะเพลงแบบ เบสหนัก
<laughs> นี่มันเห็นรอยสัก ธาตุด้วยตะเกียไอ้บนไอ้ตัวน้องปลากระเบนอะ
ๆอ่า อะไร
มันจะเป็นรูปพระอาทิตย์
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
ตอนแรกเป็นมันเป็นรอยสักไอ้รูปกีบเท้ามังกรก่อนแล้วก็มาสักรูปพระอาทิตย์ทับ
อืม อืม จำได้อ่ะ
อืม
ทำไมทหารเรือเดินเร็วจังวะ
เออแล้วอันนี้คือนามิมันวิ่งตามทหารเรือ
น่าจะวิ่งตามทหารเรือนะ
หรอ โอ้
อืม
ปลาทองวะเนี่ยหัวโตจัง
<laughs> ไม่เป็นไรนะ ฝันร้าย ฝันร้าย
เขาดูกระหายดีเนาะ
อืม
อันนี้แสดงดีอยู่นะ
ผูกใจผูกใจ
อันนี้แสดงดีอยู่
นามิตามมาเจอ
นามิวิ่งตามอะไรวิ่งตามเงินเหรอ
งั้นวิ่งตามทหารเรือแหละ แต่เขาน่าจะขึ้นเรือไปแล้วมั้งมารีนอะ
แล้วมันจะพูดชื่ออาลองทำไมมันแค้นเหรอ
แค้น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 
อ่ะอ่ะ
อ้าว มีใครมาหยุดนางไว้หน่อยเออมันต้องอย่างนี้
เจ็บ
เจ็บแทน
หิว
อืม
<laughs> ตัวนี้คนนี้หิว มาแล้ววะ
ทุบทุบอยู่ มาแบบโลโล
มาแบบกล้ามเล็กกว่านางเอกซะอีก
Hell out of here.
You did.
น้องต้องบิวกล้ามนะลูก
อืม
ลูฟี่กล้ามใหญ่นะมันเป็นเล่นไปหลังๆอ่ะ
Leave.
ลูฟี่นี่โคตรล่ำ
You don't know anything about what's going on here.
ไม่เป็นไรแต่ตอนแรกๆก็อย่างนี้แหละ
อืม
กลางๆหน่อย อืม จะอยากให้น้องเขาวางหมวกเร็วกว่านี้หน่อย <laughs> ถอดหมวกวางหมวกเร็วกว่านี้นะเพราะว่า
Of course I will.
จะรู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึง
เอานะสายมันสั้นนะมันรัดคอ
เออมันต้องเข้มๆแบบนี้ดีวะ
เอ
Of course I will.
เออไงเข้มๆว่ะ
เข้มๆแบบนี้ดีวะ
Of course I will!
<laughs> พอชูแขนแล้วมันตลกอ่ะ
แล้วมันจะชูแขนทำไมอ่ะ กูกำลังจะซึ้งเลยมึงชูแขนทำไมวะ
เออ
นี่
ซันจิไม่อย่างหล่อเลย
ฉาก
โคตรเด่น
ฉาก เอฟ โฟร์ ว่ะ
เออ
Let's go. Right.
โอ้ยกูนึกว่าขบวนการห้าสีฉากตะกี้
เออ
What's that?
ยังไงอ่ะลองเริ่มบุกหมู่บ้านละ
They're attacking the village.
อ๋อ อ๋อแล้วก็ต้องรอตอนหน้า
รอตอนหน้านะครับผม
อ๋อ
เป็นไง ตอนนี้เข้มข้น
สนุกดีนะ
ตอนนี้เข้มข้น
เออเข้มข้นแต่จะตลกฉากที่ว่าโคบี้แม่งไปถามถามบาร์เทนเดอร์เรา
บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์บอกหมดเลยว่ะขอแค่มีเงินละขอแค่มีเงินแล้วก็ทำอะไรก็ได้
ไอ้นี่มันเลี้ยงไม่เชื่องเป็นกูไล่ออกแล้ว เออ
ก็ตลก
เข้มข้นเนาะตอนนี้
ใช่
ก็ ก็ถือว่าแบบเออสมแล้วที่เป็นตอนรองสุดท้ายก็บิวอัพเพื่อมา
เพื่อมาเข้มข้นในตอนที่แปด
ตอนที่ ใช่ไหมครับที่เป็นตอนสุดท้ายของซีซั่น
อืม
เนาะก็อืมอ่ะเราก็แสดงได้ดีนะตอนแรกตอนแรกไม่ค่อยชอบนะไม่ไม่ใช่ไม่ชอบการแสดงเขานะแค่ไม่ชอบแบบ
ใช่ รูปลักษณ์เนาะ
รูปลักษณ์เฉยๆแต่พอ เออฉากตอนเขาปลุกใจเออ กลุ่มโจรสลัด
ไอ้จุ๊บจุ๊บเด่นเลย
จุ๊บจุ๊บเด่นเลย
พ่นไฟปุ้ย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 
แล้วพอเขาแบบปลุกใจเนี่ยโห อันนั้นแหละ แสดงดีเลยมันกบเออมันกบทั้งหมดเลยเนาะยังไงก็ รอติดตามชมตอนต่อไปเลยครับ
อืม
ตอนสุดท้ายแล้ว
อืม
อย่าลืมรบกวนกด
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันตอนหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย